ทีมาจัดโปรปังเอาใจขาช็อป ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาถึง ห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้ ทีมาร์ทมีสินค้าเยอะแยะมากมายมาจัดโปรสำหรับลูกค้าทุกท่าน อาทิเช่น โพเทค สองร้อยแปดสิบ กรัม ปกติแพ็คละ เก้าสิบห้า บาท เหลือแพ็คละ แปดสิบห้า บาท ดีดีแตงโมจุฬาเฮิร์บ ปกติกล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เหลือกล่องละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แพมเพิร์สมามี่โปโกเดย์ไนท์จัมโบ้ทุกไซส์ ปกติ สองร้อยแปดสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ซันไลสามสูตร สูตรมะนาวเขียว สตรอเบอรี่ และกุหลาบ ขนาด ห้าร้อย มล ปกติถุงละ ยี่สิบห้า บาท เหลือถุงละ สิบห้า บาท บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆทุกรสชาติ ปกติแพ็คละ หกสิบ บาท เหลือแพ็คละ ห้าสิบแปด บาท และแม่บ้านที่ชอบความคุ้มค่าไม่ควรพลาดกับโปรนี้ ปรับผ้านุ่มดาวนี่ สี่ร้อยเก้าสิบ มล ทุกสี ปกติถุงละ ห้าสิบห้า บาท เหลือถุงละ สี่สิบห้า บาท หรือแบบซอง ยี่สิบสาม มล ทุกสี ปกติแพ็คละ เจ็ดสิบเก้า บาท เหลือแพ็คละ หกสิบห้า บาท และยังมีสินค้าที่จัดโปรอีกมากมายที่เอาใจขาช็อป สามารถดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เพจบริษัท ทีมาร์ทค้าปลีกส่งสินค้าราคาถูก รับตัวแทนจำหน่าย สามารถช็อปโปรนี้ได้ทุกสาขา ยกเว้นสาขาแยกปีกไม้นะคะ